จีนวางยาวทะลุช่องหลุดเดียวลูกนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเวียดนามโดนนำไปแล้ว โอ้โหเงียนโดนนำไปแล้วเงียน ชมกันอีกทีจังหวะนี้วางยาวมาแล้วก็มงเช็ดลูกนี้แล้วก็มงเช็ดต่อหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนะครับ ผู้รักษาประตูเซฟลงมาแล้วแต่โดนซ้ำเข้าไปนะครับเวียดนามโดนนำไป 1-0 นะครับในนาทีที่ 53 นะครับ เจอของจริงเข้าไปแล้วเวียดนาม นี่ครับเซฟได้แต่โดนซ้ำนะครับ